ก้อย รัชวิน เผยคลิปน้องทะเลอารมณ์ดียิ้มเหมือนพ่อตูนในตอนเด็กๆค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักนะคะ ก้อยตูนค่ะ แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องทะเลลูกชายคนแรกที่น่ารักน่าชังจริงๆละค่ะ ล่าสุดมีภาพที่น่ารักความอบอุ่นมาให้แฟนคลับติดตาม เป็นโมเมนต์ที่พ่อตูนเนี่ยกับน้องทะเลเขากำลังเล่นกันแบบยิ้มกว้างเลยแหละค่ะ โพสต์คลิปชัดว่า Simple Happiness เสียงหัวเราะของลูกคือความสุขของพ่อแม่ และจากคลิปนี้ทำให้รู้เลยว่า เวลาที่น้องทะเลยิ้มตาหยีเนี่ยโอ้โหอย่างกับพ่อตูนตอนเด็กๆเลยแล้วค่ะ จะเหมือนขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ